ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางป่าเขาและทุ่งนาสีเขียว มีเรื่องเล่าขานกันมาช้านานเกี่ยวกับผีตาน้ำ วิญญาณผู้เฝ้ารักษาบ่อน้ำเก่าแก่แห่งนั้น หลายสิบปีก่อน ตาน้ำเป็นชายชราผู้ใจดีและชอบช่วยเหลือชาวบ้าน วันหนึ่ง เขาได้พบหญิงสาวที่พลัดหลงในป่า ตาน้ำพาเธอกลับมายังหมู่บ้านและช่วยดูแลจนหายดี แต่เมื่อหญิงสาวจะกลับบ้านก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ตาน้ำคิดว่าหญิงสาวเป็นผี จึงตั้งใจเฝ้ารักษาบ่อน้ำนี้ไว้ ไม่ให้ใครถูกผีตามรังควาน หมู่บ้านจึงมีธรรมเนียมว่าทุกปีในคืนเดือนเพ็ญ ชาวบ้านจะจัดพิธีไหว้ตาน้ำ เพื่อขอบคุณและขอให้คุ้มครองความแหล่งน้ำให้บริสุทธิ์และอุดมสมบูรณ์ พิธีมีการจุดธูปเทียนบูชาผีตาน้ำ ด้วยความเชื่อว่าเขายังคอยดูแลปกป้องให้หมู่บ้านปลอดภัยจากภูตผีร้ายและภัยธรรมชาติ คืนหนึ่ง มีเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งชื่อน้อย อยากเห็นผีตาน้ำด้วยตาตัวเอง เขาแอบเข้าไปใกล้บ่อน้ำในคืนพิธี เสียงลมใบไม้กระซิบราวกับเล่าเรื่องราวเก่าแก่ และทันใดนั้นเอง ปรากฏภาพร่างชายชราภาพและหญิงสาวในชุดไทยโบราณลอยเด่นใส่แสงจันทร์ น้อยร้องเบาๆ แต่กลับไม่ได้กลัว เขากลับรู้สึกว่าเป็นมิตรและอบอุ่น เหมือนตาน้ำกำลังรับฟังและปกป้องเขาอยู่ ตั้งแต่วันนั้น น้อยเรียนรู้ว่าผีไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเสมอไป หากแต่คือวิญญาณที่ยังผูกพันกับสิ่งที่รัก และมีบทบาทสำคัญในความเชื่อและวัฒนธรรมไทย ที่ช่วยเตือนใจให้เรารักษาความดีและธรรมชาติไว้ตลอดไป เรื่องผีตาน้ำจึงไม่ใช่เรื่องเล่าสยองขวัญ แต่เป็นบทเรียนอันลึกซึ้งของหมู่บ้านนั้น ที่ให้ความหวังและความเชื่อในพลังแห่งความรัก และการปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยใจล้วนๆ